มาตราสะกดแม่กดจงจำให้หมด18ตัวมี ทั้งจอและชอเข้าทีกับชอช้างที่นำชอเชอ ซอโซดอเชอดาตอปะตังช่างงามจริงนัก ทอมนทู ผู้เท่าทอทางใหญ่โตดอเด็กเล็กโตเดินโซเต่านา ทหารแบกถุงและธงต่างมุ่งหน้าตรงไปที่ศาลา เสือลายอยู่ในพนาผู้มีเมตตาสอฤาษีอยู่ไพร มาตราสะกดแม่กด18ทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีรูปเงามาให้นักเรียนทายว่าเงาที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือ
อะไร
อะไร ยากมากไหนใครตอบไม่ได้แน่ๆเลย
ปอดครับ
อะไรนะ
ปอด
ทำไมถึงเป็นปอดอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นรูปทรงปอด
เฉลยยังเฉลยคือภาพของ
ปอด
ภาพของปอดนั่นเอง เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวเราลองสะกดคำว่าปอดสิสะกดตามครูปออปอ
ปอ
ปอดอปอด
ปอดอปอด
ต่อไปเตรียมตัว
เท่าทอทางใหญ่โตดอเด็กเล็กโตเดินโซเต่านา ทหารแบกถุงและธงต่างมุ่งหน้าตรงไปที่ศาลา เสือลายอยู่ในพนาผู้มีเมตตาสอฤาษีอยู่ไพร มาตราสะกดแม่กด18ทั้งหมดจงจำเอาไว้ ขอเชิญมาท่องเร็วไวไม่พลาดพลั้งไปเป็นคนเก่งเอ่ย
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กด ซึ่งนักเรียนบอกไปแล้วว่ามีอยู่กี่ตัวนะ
18
18 ตัวแต่มีตัวสะกดที่ใช้ได้อยู่16 ตัวมีตัวอะไรบ้าง มาดูนักเรียนดูบนกระดานนะคะ ดูที่โทรทัศน์นะ มาตรากฎหรือแม่กฎ เป็นคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะต้น แล้วก็มีสระ แล้วก็มีดอเด็กเป็นตัวสะกดตรงมาตรา ส่วนมีพยัญชนะที่ไม่ตรงมาตราก็จะมีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนพูดพร้อมกัน ตัวอะไรคะ
ตัว
1 2 3
จาน
ดอชดาปอปะ ปอผู้ดอ ทอ ทอสอสออะไร สอลามีสอลือและสอสอเสือ รวมกับดอเด็กก็เป็น16ตัวพอดี ซึ่ง ทั้ง15ตัวเนี้ยจะออกเสียงเหมือนดอเด็ก แล้วก็จะเป็นตัวสะกดที่มีทั้งวรรณยุกต์แล้วก็ไม่มีวรรณยุกต์
มาตราสะกดแม่กดจงจำ
นะคะตอนนี้นะคะคุณครูนำบัตรคำและรูปภาพมาติดบนกระดานแล้วเดี๋ยวให้นักเรียน ออกมาหยิบคนละ
หนึ่งใบ
1ใบแล้วก็ อ่านสะกดคำให้เพื่อนๆหน้าชั้นเรียนฟังเอาคำไหนคะ
อันนี้
เอาอ่ะ คำนี้อ่ะ
ทำเราอย่า
อ่านสิอ่านโชว์หน้ากล้องเลย อ่านว่าอะไร
วัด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 
ไม้
วัด วั
ไม้กวาดไหนสะกดว่ายังไง
มอไอไม้ ไม้ไม้โทไม้ กวออากวากวาดอกวาดไม้กวาด
โอเคอ่ะทีนี้โอชิโชว์ให้เพื่อนอ่านตาม
ผู้น้องแบบมอง
อ่ะน้องสะกดคำค่ะมา อ่ะ1 2 3มอ เอาโอชิอ่านด้วยมอไอ
ไม้
ไม้ไม้
โทไม้
กอวออา
กวา
กวา
ด
ดอ
กวาด
ไม้
ไม้กวาด
อะไรนะ
ไม้กวาด
เก่งมาก อ่ะคำต่อไปใครจะเป็นคนออกมาอ่าน คำนี้เหรออ่ะ
ซื้อบอลซื้อบอล
อ่ะ
ได้ซื้อบอล
คำนี้อ่านว่าอะไรอ่านเดี๋ยวเราอ่าน
ขอหวยหวยขอหวยได้ได้เลยได้ได้ไม่ได้ยิน
ขอวัวขว
ขอหัวหัว
ขว ขวดอกขวดอ่ะอ่านพร้อมกัน1 2 3
ขอหัวหัวหัวนอหัว
อ่ะขวดโอเคเอาเดี๋ยวฟังค่ะ คำนี้รูปอะไรเนี่ยรูปเป็ดไหนเราลองคำว่าอะไรคะมาใกล้ๆเลยนะอุ้ยปิด คำว่าอะไรคะคำว่าเป็ดไหนเป็ดสะกดยังไงเป็ด
ปอเอเปเปโนเป
เป็ดดอเป็ดอ่ะพูดพร้อมกัน
ปอเอเปเปโนเป
ปรบมือให้ต้นน้ำหน่อย โอเคเอาไปแปะไหน คำนี้โอ้ยเอาคำยาวเลยคำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ข้าวโพดใช่ไหม ไหนลองสะกดคำว่าข้าวโพดให้ผมฟังดิ คออา
คออาค่ะ
ขออาขาเปล่าขออา ขาว ขาวไม้อะไร
ข้าว
ขาวไม้โท
ข้าว
ต่อไปสระโอคออะไร พอโอ
ไปแล้วไป
โพดออ่ะดูดิพอโอโพโพดออ่านว่า เอาเป็นว่าสะกดพร้อมกัน สะกดขออาขาก่อนเร็ว
โบไม้โต
หืม
ต้น
เอาใหม่อ่านพร้อมกันอ่ะอ่านพร้อมคิวเลยขออาขา
ขออา
ขาวอ
ขาว
ขาวไหม
โบข้าว
พอโอ โพดอ
ข้าว
เก่งมากปรบมือให้คิวหน่อย
กูทำไมต้องนำเอาไปแปะ
คำคือคำว่าอะไรคะคำว่าเฮดสะกดยังไงสะกดพร้อมกัน เอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ เฮอะไรนะ เฮดอเฮด เอาใหม่หอเอ เฮดอเฮดแล้วเมื่อไหร่มันจะเฮดสักทีโอ้โหอ่ะไปต่อไปคุณก้าวเชิญค่ะ ไหนคำไหน อันนี้เหรอคือคำว่าอะไรคะคำว่าอะไร อ่ะคำว่าวัดอ่ะเดี๋ยวสะกดคำว่าวัดพร้อมกัน เข้าใจคำว่าพร้อมกันไหมหนึ่งสองสาม
วะ วะดอวะ
วัดก็วัดพร้อมกันสิ
วะ
วะดอวัดโอเคเอาปรบมือให้ก้าวหน่อยค่ะ เอาไปแปะเลย จากที่อ่านกันครบทุกคนแล้ว นักเรียนสังเกตไหมว่า พยัญชนะตัวสีแดงเนี่ย คือตัวอะไรคะ
ดอ
ดอเด็กใช่แล้วค่ะ เพราะว่า ทั้งหมดทั้ง10ข้อนี้ทั้ง10คำนี้คือคำที่สะกดด้วยดอ ดอเด็ก เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านอีกรอบนึง พร้อมไหม พร้อมแล้วอ่านดังๆนะคะ อ่านเสียงดังฟังชัดอ่ะมาดูข้อหนึ่ง ขออวขัว ขัวดอขวด วออะวะ วะดอวัด หอนออวหนู หัวดอหนวด อ่ะมองที่กระดานมองที่กระดาน
ทั้งจอและชอเข้าทีกับชอช้างที่นำชอ
ไปนะคะจะเป็นกิจกรรมการเขียนตามคำบอก เดี๋ยวคุณครูจะแจก กระดาษคนละหนึ่งแผ่นให้นักเรียนเขียนข้อ1ถึง10อ่ะ ระหว่างนี้คุณครูจะเก็บคำแล้วนะ เอาพร้อม เอาเต้นใครเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้น
ยังไม่พูด
คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคือคำว่า มด คำว่ามดค่ะมดมด คำว่ามดค่ะพร้อมแล้ว ไป มดมด
ไม่ขอเสียงหน่อยได้ไหม
มดเขียนยังไงเอามอโอม ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้นเลยใครเสร็จแล้ว เอามดมดมดเร็วคำว่ามดเร็ว เย็บเสื้อเลย เขียนยังไงเอาเขียนยังไงเอา คำที่สาม คำว่าเห็ดไหนใครเรียบร้อยแล้ว ไหนขอดูมือคนเรียบร้อยหน่อย เรียบ คำต่อไปคำที่แปด คำที่แปดคำว่า ข้าวโพด ข้าวโพดพร้อมแล้วไปต่อค่ะ
นำชอ เชอ ซอโซดอเชอดาตอปะตังช่างงามจริงนัก ทอมนทู ผู้เท่าทอทางใหญ่โตดอเด็กและโตเดินโซเต่านา ทหารแบกถุงและธงต่างมุ่งหน้าตรงไปที่ศาลา เสือลายอยู่ในพนาผู้มีเมตตาสอฤษีอยู่ไพร
สวัสดีครับ
วันนี้โอชิจะมาทำอะไรคะ นำเสนอการแต่งประโยคมีคำอะไรบ้าง
มีคำว่าวัด
เอามาโชว์ด้วยค่ะ คำที่หนึ่งคำว่าวัดโอชิแต่งว่าไงเอ่ย
ฉันไปวัด
ฉันไปวัด คำที่สองนะคะ
ฉันกินข้าวโพด
คำที่สามค่ะ
ฉันเลี้ยงเป็ด
ฉันเลี้ยงเป็ดคำที่สี่ค่ะ
ฉันมีหนวด
ฉันมีหนวดและคำสุดท้าย
ฉันกอดแม่
โอเคเก่งมากค่ะ
มาตราสะกดแม่กด18ทั้งหมดจงจำเอาไว้ ขอเชิญมาท่องเร็วไวไม่พลาดพลั้งไปเป็นคนเก่งเอ่ย
ปอ ปอ ปอดอปอด มอโอ มด มดดามด กอ กอ กอดอกอด หอเอเฮ เฮดอเฮ
ช่างงามจริงนะ
ปอเอเป เปดอเป เย้
มาตราสะกดแม่กดจงจำให้หมด18ตัวมี ทั้งจอและชอเข้าทีกับชอช้างที่นำชอเชอ